บรรยากาศกันนะครับผม หน้าบ้านกันนะครับผม บรรยากาศยามตอนเช้านะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านในรัฐทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ให้โจ้มีรายได้กันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ช่วยให้มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศอยู่บ้านนะครับผม ขออนุญาตไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับผม มันจะคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดหนึ่งนะครับผมครับ